ครับเพื่อนๆ วันนี้โต๊ดนะครับก็มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์เซตของ Eucerin นะครับทั้ง 1 2 3 4 5 อย่างนะครับ เคล็ดลับนะครับหน้าใสของโต๊ดเองในระยะเวลา 1 เดือนนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงแค่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวคลิปนี้นะครับโต๊ดจะมาพูดให้หมดเลยครับ เริ่มที่หลอดแรกนะครับ เป็น Eucerin โฟมนะครับ Eucerin Ultra White Plus Spotless Cleansing Foam นะครับ All Skin Type ตัวนี้คือในวัตสันนะครับ จะอยู่ที่ราคาประมาณ 700 นิดๆนะครับ หลอดนี้ นี่ใช้อยู่2หลอดแล้ว ใช้ดีมาก ตอนอาบน้ำอย่างเงี้ยโต๊ะก็จะแบบล้างหน้าด้วยอันนี้ก่อนเลย คือเปลี่ยนมาใช้เป็น Eucerin อย่างเดียวเลย ในระยะเวลา1เดือนนี้นะครับเนี่ยหลอดนี้จะใกล้หมดแล้ว อุ้ยหลอดนี้ใกล้จะหมดแล้ว อีกหลอดหนึ่งเลยซื้อมาตุนไว้สองตัวนี้ดีมาก มันรู้สึกว่าหน้ามันแบบ มันเกลี้ยง แต่มันไม่ได้แบบว่าอะไรอะ มันไม่ได้แบบแกลกแกลกขนาดนั้นอะ ไม่ได้แบบฝืดๆอะ รู้สึกว่าแบบหน้ามันชุ่มอยู่เหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าหน้ามันใสขึ้น นี่ตัวนี้เลยของดีมาก ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณหลอดละ700กว่าบาทนะครับ วัตสันนี้นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นอารมณ์ประมาณเหมือนลิปมันเคลือบบำรุงริมฝีปากอย่างเงี้ยครับ ของ Eucerin นะครับ เขาใช้ชื่อว่า Aquapo SOS Lip Care นะครับ Dry Cracked Lip เป็นลิปที่แบบว่าตอนนี้ในเฟซนี่คือแชร์กันกระหน่ำเลย เพราะว่าคนใช้เยอะมาก มันเป็นเนื้อแบบลิปใสๆอย่างเงี้ยครับ มองไม่เห็นเนาะ มันมองไม่เห็น เดี๋ยวใช้ดูโต๊ะทาแบบว่าก่อนนอนกับเวลาออกไปข้างนอกอะไรเงี้ย แต่ช่วงนี้หน้าหนาวด้วยเนาะ มันก็แบบ ให้ดู นี่นะครับ เห็นไหม มันไม่ออกสีนะ <coughs> มันไม่ออกสีครับ แต่มันจะแบบมันๆเคลือบๆ แต่แตะไปก็แบบขมๆนิดๆ แต่ไม่ได้แบบ ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการทาเลย ขมๆ แต่แบบมันเคลือบเลยนะครับ ไม่มีสีไม่มีอะไร แต่รู้สึกได้เลยว่าปากนุ่มขึ้น เหมือนอารมณ์เราสปาปากอย่างเงี้ยเลยครับ แล้วก็ตัวที่2นะครับ ตัวจะให้แนะนำเป็นตัวนี้ นี่หลอดตัวนี้นะครับอย่าลืมบอกตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ300 บาท 200-300 บาทนะครับ วัตสันน่าจะจัดโปรอยู่ด้วยแต่รู้สึกว่าของน่าจะหมดทุกๆสาขาเลยนะเราลองดูในเน็ตแต่ในเน็ตก็ เสี่ยงที่จะเจอของปลอมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวต่อไปนะครับ Eucerin Anti Pigment Spot Corrector นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวเนื้อเจลแต้มที่แบบว่ากระฝ้าเฉพาะจุดของเรานะครับอย่าให้ดู วิธีทานะ วิธีแต้มนะครับเราก็เอาออกมาแบบนี้ มันก็จะมีเนื้อเจลใสๆอยู่ตรงปลายแปรงนะครับสมมติอย่างโต๊ะเนี่ยตัวเป็นคือหน้าโต๊ะมันดีขึ้นแล้วแต่คือมันจะมีเรื่องของ กระแดดอะไรตรงประมาณตรงนี้นะตัวก็จะป้ายแบบเฉพาะจุดไป เนี่ย ตรงนี้นึง แต่เมื่อเช้าตัวล้างหน้าด้วยโฟมนี้ไปแล้ว พอล้าง จะให้ดูผิวไงว่า มันดีขึ้นไหม เนี่ยแล้วซึมง่ายมากเนี่ยไม่เหนียวไม่เหนอะไม่อะไรเลยคือซึมง่ายมาก ดีมากตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ 1,300 1,400 นะครับ มาต่อกันที่ตัวนี้เลยพระเอกของ Eucerin เลยครับคือ <coughs> Ultra White Plus Spotless Double Booster Serum นะครับตัวนี้ดังมากถ้าเพื่อนๆที่เล่น Twitter เล่น โซเชียลสื่อต่างๆอย่างเงี้ยจะเห็นตัวเนี้ย ออกบ่อยออกโฆษณาต่างๆอะไรแต่ราคาตัวเนี้ยเขาจะแพงหน่อยครับตอนนี้วัตสันจะอยู่ที่ราคา 1,890 บาท 1,890 บาท ที่อื่นมันมีถูกกว่านี้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่า มันจะเป็นของจริงหรือของปลอมนะยังไงเพื่อนๆลองศึกษาดูได้แต่มันจะมีของนำเข้า อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะถูกกว่าแต่มันก็ต้อง ไปเสี่ยงว่าเราจะได้ของจริงของปลอม ถ้าไม่อยากเสี่ยงอย่างเงี้ยเราก็ไปวัตสันเลยวัตสันมีแน่นอนครับทุกอันเลย นะครับใครสนใจตัวไหนหรือ อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมทักมาใน DM ทักมาในเฟซก็ได้เลยนะครับ มาสอบถามได้เพราะว่าตัวใช้งานจริงๆนะ1 เดือนนี้มาพูดถึงตัวนี้กันต่อนะครับตัวนี้เนื้อครีมของเขาจะมี2หลอดนะครับจะมีด้านหนึ่งด้านนี้กับด้านนี้ ออกมาพร้อมกันในรูเนี้ยพร้อมกันเลย2นี่ดูนะ เห็นปะ มันจะมีเนื้อใส มันจะมีเนื้อใสกับเนื้อขาว <coughs> ไม่สบาย แล้วเราก็นี่ถูถูรู้เลย ใช้นิดเดียวพอ เนื้อมันก็จะแบบเนืดๆนิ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 ดๆอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เริ่มละเลงเลยที่จุดนี้ก่อน จุดที่เราคิดว่ามันมีริ้วรอย มากที่สุด นะครับ ใกล้ไป โต๊ะจะทาเช้าเย็นนะครับ แต่ความจริงอ่ะ แค่กลางคืน แค่ตอนเย็นกลางคืนค่ำๆอะไรเงี้ย เวลาเราจะนอนอ่ะ เราทา รู้สึกว่ามันจะเห็นผลดีกว่านะ เพราะตอนเช้าเราก็ทากันแดดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เนี่ยแล้วคือแห้งไวมาก ไม่เหนียวไม่อะไร กลิ่น เหมือน มีความหอมนิดๆ ไม่แน่ใจว่าเขาใส่น้ำหอมหรือเปล่านะ แต่ไม่คันไม่อะไรไม่แสบไม่อะไรเลย ตัวนี้ราคาจะแรงหน่อยนะครับ ใน ลายของ Eucerin เนี่ย จะอยู่ที่ 1,890 นะครับ ขนาด 30 ml นะครับ ตัวนี้ใช้ดีมาก รีวิวแน่นเวอร์ แล้วก็ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ จะเป็นโทนเนอร์นะครับ Pro Acne Solution ครับ โทนเนอร์ ของ Eucerin นะครับ รู้สึกว่าจะมีตัวใหม่ด้วย เป็นไฮยาลูรอนนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเก่าอยู่ แต่มันใช้ดีมากๆ แล้วก็คุ้มมาก ตัวนี้จะอยู่ราวๆประมาณ 500-600 700 ประมาณเนี้ยครับ จำไม่ได้เหมือนกันว่าเท่าไหร่ แต่ใช้ดีมาก ก็จะเป็นน้ำใสๆ มีกลิ่นหอมอ่อนๆอะแบบ แต่เวลาใช้ใช่ไหม เราก็จะแบบ ส่วนมากตัวก็จะเอาแบบว่า เนี่ยสำลีนะครับ แล้วก็ใส่นิดน้อย แล้วก็ถู ถูดันขึ้นอย่างเงี้ยครับ ไม่ว่าจะเป็น ตอนที่เรากลับมาปุ๊บแล้วมีรองพื้นแป้งหรืออะไรฝุ่นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เช็ดไปรอบนึง แล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้วโต๊ะก็จะเอาตัวเนี้ยมาเช็ดอีกรอบนึง ก่อนที่เราจะลงครีมหรืออะไรเงี้ย มันก็จะเพิ่มความสะอาดขึ้น เนาะ ไม่ระคายเคืองเลยสักอย่างของ Eucerin อันนี้ก็อยู่ที่แต่ละบุคคลด้วยนะครับ ว่าแพ้หรือไม่แพ้อะไรเนาะ อันนี้โต๊ะก็ไม่รู้เนาะ แต่สำหรับโต๊ะอะระยะเวลา1เดือนคือผิวดีมากๆ และที่เห็นผลเลยก็คือแบบ ตัวนี้ ที่ชอบนะ ที่ชอบอยู่ตอนนี้คือตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ 3 ตัวนี้เป็นตัวที่เราชอบมากที่สุด เพราะว่ามันรู้สึกได้เลยว่าแบบ ไม่กี่วันอะอย่างอันเนี้ยตัวเนี้ย ปากดูแบบ ชุ่มขึ้นอะแล้วก็แบบไม่แตกไม่อะไรแล้วผิวมันดูแบบ มันไม่ได้มีสีหรืออะไรให้แบบชมพูจ๋าเลยหรือแบบ ปากอมชมพูนะแต่คือแบบมันเอาสีปากของเราสีเดิมแต่คือมันวาวแล้วก็รู้สึกว่าแบบผิวสุขภาพดีอะผิวปากผิวริมฝีปากเราอะสุขภาพดี ส่วนตัวเนี้ย ตัวให้เลยแบบ10 เต็ม 10คือ ราคานางแรงหน่อยนะแต่คือ การใช้งาน โอเคหน้าไม่แบบไม่แห้ง ฟึดฟัดจนเกินไปแล้วก็แบบรู้สึกว่ามันสะอาดอะมันล้าง เครื่องสำอางหรืออะไรเราออกหมดเลยอะ150 กรัมด้วยคือมันเยอะมากอะ คุ้มใช้ได้เป็นเดือนประมาณ 2-3 เดือนได้นะเชื่อไหม แล้วก็ตัวนี้ตัวสุดท้ายเลยที่รักมากที่สุดคือตัวนี้เนื้อเจลแบบ มันเหมือนจะน้อยนะ30 ml แล้วแบ่งเป็น2ฝั่งอีกแต่คือ รู้สึกได้เลยว่าหน้ามันแบบรอยกระ รอยจุดด่างดำต่างๆโต๊ะเป็นคนที่ผิวขาวใช่ปะ มันก็เลยจะดูยากแต่เวลาดูจริงๆอะหน้า มันมีริ้วรอยมีอะไรอย่างงี้นะ มันรู้สึกว่ามันลดลงเว้ยมันแบบ แล้วหน้ามันดูกระจ่างใสขึ้นจากที่ใช้มาระยะเวลา1 เดือนนี้นะครับก็รู้สึกว่า หน้ากระจ่างใสขึ้น ไม่ดูหมองอะไม่ดูหมองเลยเว้ยแล้วก็ รอยจุดด่างดำต่างๆอย่างเงี้ย มันจางลงมันไม่ได้หายไปนะแต่คือมันจางลงเว้ย จางลงแบบ คือต้องลองอะเพื่อนๆต้องลองครับจางลงแบบ ไม่ได้เห็นได้ชัดแต่เห็นแต่รู้สึกได้อะแต่เห็นรู้สึกได้ ว่ามันจางลง ยังไงแล้วนะครับตัวก็ฝากผลิตภัณฑ์ของ Eucerin ในล็อตนี้ไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับบุคคลนะว่าชอบถูกใจตัวไหนนะครับแต่อย่างของตัวเนี้ยตัวก็จะมีตัวโปรดของตัวแค่นี้เท่านั้นนะครับที่ใช้เราโอเค รู้สึกว่ามันเข้ากับผิวเราอย่างนี้นะก็เพื่อนๆที่สนใจนะครับผลิตภัณฑ์ Eucerin นะครับสามารถไปดูได้ที่วัตสันทุกสาขานะครับจะมีบูธของ Eucerin ในร้านนะครับมีหลายอย่างไม่ได้มีแค่นี้นะจะมีผลิตภัณฑ์โลชั่นบำรุงผิวที่แบบว่าเหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีแบบเยอะแยะไปหมดกันแดดอะไรแต่ราคาเนี่ยยอมรับจริงๆว่า Eucerin ราคาแรงมากแต่คือก็เห็นผลแรงมากเหมือนกัน ดีกว่าเราไปใช้ ครีมซองครีมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็ไม่รู้อ่ะมันพวกนั้นอ่ะครีมพวกเนี้ยเราไม่ได้กล่าวถึงไม่ได้กล่าวอ้างถึงเขานะแต่คือครีมพวกนั้นอ่ะต๊ดรู้ไงว่าอย่างเพื่อนๆต๊ดทำขายอะไรพวกเนี้ยต๊ดจะรู้ว่า เขาไปจ้างทำกันมา อยากได้อะไรอะไรใส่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 มาสุ่มสี่สุ่มห้าทุกคนก็อยากได้เงินจริงไหมอยากได้ผลกำไรก็ใส่ใส่มา บางคนก็ไม่ได้ลองใช้ด้วยซ้ำเป็นเจ้าของกิจการอย่างเงี้ยเราไม่ได้ลองใช้ด้วยซ้ำเขาก็ไม่มีสิทธิ์มารู้ว่าเฮ้ยมันจะใช้ดีไหมมันจะเป็นยังไงกับลูกค้า ผลกระทบก็คือมาจากลูกค้าที่เราไปซื้อมาเห็นว่าเฮ้ยราคาถูกราคาถูกเฮ้ยคนนี้ใช้นะ คนนี้ใช้เยอะ <coughs> รีวิวมันทำกันได้ครับ แต่อันเนี้ยต้องบอกเลยว่าตัวไม่ได้มาขายของนะ แต่ใช้ดีจริงๆ Eucerin ยังไงฝากด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้านะครับ โตก็จะมารีวิวเหมือนเดิมแหละ ก็รีวิวสินค้าไอทีเหมือนเดิม แต่ล็อตนี้อยากมาบอกเพื่อนๆจริงๆ เพราะว่าผลิตภัณฑ์เขาดีจริงเว้ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ใช้แล้วแบบไม่เห็นผลนะ หรือแบบไม่รู้สึกเลยอะคือเลิกใช้ไปเลยเอาจริงๆนะไม่ได้อวยผลิตภัณฑ์เขาเลย แต่คือเลิกใช้ไปเลย แต่ถ้าเห็นผลก็คือใช้ต่อ แล้วมันจะรู้สึกดีจริงๆมึงที่แบบ ทุกผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อย่างเงี้ย ลืมไปได้เลย มาใช้เซตนี้นะครับ รู้สึกดีจริงๆสำหรับวันนี้นะครับโตก็ขอลาไปก่อนนะ แล้วก็ถ้ามีอะไรดีๆ หรือว่าใช้อะไรที่มัน ใช้ตัวไหนหรือซื้อตัวไหนมาเพิ่มอีก แล้วรู้สึกว่ามันแบบ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะโตก็จะนำมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่จะให้ดูคลิปหน้า